เอ๊ะหรือว่าโอ๋ไม่ได้ออกจากบ้านนานเกินไป
สงสัย
เมื่อไหร่สถานการณ์จะปกติ <laughs> ได้ไปเที่ยวสบายๆ โอเค วันนี้พี่โอมาพักผ่อนที่มุติมายานะคะ ที่เขาใหญ่เนาะ เดี๋ยวพี่โอจะพาดูว่าห้องที่มุติมายาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้างเนาะ ก็เปิดประตูเข้ามาส่วนแรกเลยก็เจอนี่เลย โต๊ะทานอาหาร มีตู้เย็น ตู้เย็นมินิบาร์ทานได้หมดนะคะ
มินิบาร์ต้องเต้นแล้วเต้น ตึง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 ไม่ใช่
ใช่ไหม ภาพลักษณ์ใช่ไหม ที่ขาดไม่ได้ สำหรับพี่โอเลยทำเทม
ปลั๊กไฟเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ฮะ
เดี๋ยวนี่ก็ตลกไปไหนเนเพรสโซ่กาแฟจ้ะ แคปซูลกาแฟให้2อันเองจ้า ต่อจากห้อง ทานข้าวจะเป็นห้องนั่งเล่น จริงๆเนี่ยพี่โอเป็นคนที่มาพักแบบ
อัตตา
อัตตาเนี่ยบ่อยมาก แล้วก็ชอบ sofa bed เนี่ย ซึ่งแบบ เฮ้ย มันนอนได้อีกคน
ถูก
นึกออกป่ะ คือถ้ามากันแบบ3คน ก็คนอีกคนหนึ่งนอนตรงเนี้ย ไม่ต้องแบบทำเตียงเสริมเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบในเครือของอัตตาคีรีมายาพวกเนี้ยชอบมาก แล้วก็เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นโซนเนาะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบมี sofa bed มีทีวีเป็นโซนห้องนั่งเล่นเนี่ย แล้วมองออกไปแบบเป็นสระว่ายน้ำคุณ คือมันดี คือด้วยความที่แบบว่า คนเดียวเนาะ
แต่เอาจริงๆ floor plan เขาเหมือนอัตตาแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่พอเป็นเหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนี้มันเป็นเป็นหลังๆ
เหมือนกันแต่เป็นหลัง
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแบบห้องนอน ห้องนอนก็มองไปเป็นสระเหมือนกัน คือ จริงๆต้องบอกว่าถ้าคนที่แบบว่าชอบว่ายน้ำอ่ะ ชอบว่ายน้ำชอบความเป็นส่วนตัวใครก็แนะนำที่มุติมายาเนาะ แต่ถ้า พี่โอก็ยังชอบอัตตาเพราะว่าด้วยพอมันแบบชั้นสูงๆอะวิวมันดี นึกออกไหม
วิวมีทะเลสาบ
มันมองออกไปแล้วมันเป็นทะเลสาบแล้วลมจากทะเลสาบอะมันรับลมทั้งวันเลยแบบ feel ดีมาก feel good very good ห้องน้ำห้องอาบน้ำก็จะมีนี่เลย มันคืออ่างจากุซี่พี่โอแช่ไม่ได้นะพอลงไปใช่ไหมพอแรงดันน้ำมันขึ้นมูใจสั่นปะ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  เป็น shower ค่ะเป็นห้อง shower ก็ อันนี้ก็ของใช้ก็ครบอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสุขภัณฑ์ หนึ่งอ่าง อันนี้ต้องแยกกัน
ข้างนอกมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องด้วยนะ
ปวดพร้อมกัน สมมติปวดพร้อมกัน
ก็ไม่ตีกัน
ก็ ไม่ต้องแยกกัน เปิดไฟตรงไหน
ก็นั่นแหละ
อ่ะ
อุ้ยอาบน้ำได้ด้วยนะ
เออใช่ใช่มี shower ด้วย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำ คือ ทำได้แค่นี้เพราะว่า
ว่ายสวย ว่ายสวยนะ เอ้ยจ้วงได้สักสองสามจ้วงก็ถึงก็ได้นะ น่าจะให้หายท้องอืดอ่ะ อ้าวดีมากเลยอ่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้เป็นสวน
ตอนเย็นๆน่าจะแบบ จริงๆเขามีเก้าอี้สักตัวนึงเนาะ
อืม
เนาะมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไร
ขอเสื่อเขาได้ไหมอะ เราไปปิกนิกกันข้างล่าง
เออเนาะจริงๆมีเสือ
อ๋อนี่มันเป็นสวนของเราเลย
คือดีอ่ะ
เออ
private มาก
ใช่ แล้วก็มองเห็นภูเขาลำไร ว้าว สบายไหมคะ
สบายมาก คือแบบ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเวลาออกจากบ้านคือไม่กล้าถอดแมสอะหิวน้ำก็ไม่กิน เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะในรอบแบบเกือบ3 เดือนที่แบบกล้าถอดแมส นอกบ้านอะ คือดีมากอะ อากาศมันเป็นแบบนี้นี่เองเป็นแบบ อากาศมันโล่งอะดูดิ
ลมดีอ่ะ
ลมเย็นเย็น
อืม
มันแบบมันเหมือนแบบ ได้ชาร์จแบตอะทำกับข้าวกินเองทุกวันนี่เบื่อแบบเบื่ออาหารที่ตัวเองทำแล้วอะ ทำแบบวนลูปแล้วอะอะไรออกมาบ้างก็ดีมาสูดอากาศที่แบบ อย่างเงี้ย ดีอ่ะ
นะแค่ด
เออูแค่มานั่ง
ต้นไม้ใบไม้ลม
นั่งนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วมองออกไปแค่เนี้ยแล้วรับลมนะคือ
เออ
พูดไม่ถูกเลยอ่ะ เอ๊ะหรือว่าโอ๋ไม่ได้ออกจากบ้านนานเกินไป
สงสัย โคตรดีอ่ะพูดไงดีอ่ะ
วันนี้ดินเนอร์ เรียกอะไรดินเนอร์ในห้องก็สั่ง room service มาทานกันตอนเย็นเนาะ อากาศดีๆไม่แบบไม่อยากออกไปไหนอ่ะ แต่ดูแบบ
Pan fry scallop
scallop น่ากินมากตัวใหญ่มากลองชิมดูนะ
กินจานแรก
จานแรก วากิวสเต็ก อันนี้เป็นซอสอะไรคะ สั่งซอสพริกไทยดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนื้อนุ่ม ไม่เหนียว scallop นี่โอชอบมาก อันนี้เป็นซอส ดี ต้องบอกก่อนปกติพี่โอไม่กินครีมซอสนะ นี่ดีอ่ะ อาหารอร่อย อันนี้ราคา 1,000 ประมาณ 1,250 บวกบวกอะจ้ะ อันนี้อยู่ที่ 550 บวกบวกนะ
เรามาทานอาหารเช้ามีกันอยู่สองคนและพนักงานเยี่ยม กินอะไร กินก๋วยเตี๋ยวแต่เช้า เอาหมูค่ะ ไปไหนพี่โอ
ไปน้ำตกเหวสุวัตค่ะเที่ยวแบบ new normal ไม่มีคน เงียบสงบ
เงียบสง
เรียกได้ว่าเงียบสงัด
บ คนแก่สองคนมาเที่ยวน้ำตก
ไม่รู้จะไปไหนที่มันจะแบบปลอดภัยแล้วไม่มีคน มันโอเคอะมันไม่มีคนอะ
อืม
แต่เอาจริงๆนะถ้ามันไม่มีโควิดนะพี่โอ๋ก็ไม่เคยคิดจะมาตรงนี้ เที่ยวที่ไหน ที่คนน้อยหรือไม่มีคน โจทย์ยากนะ แต่เราก็เจอจ้ะอ่ะตามมาได้ ตามมาหลังจากที่พี่โอ๋กลับไปแล้วนะ เหนื่อยมาก เดินมาเหนื่อยแต่มันก็ต้องเที่ยวอย่างนี้นะ มันถึงแบบคนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่สถานการณ์จะปกติ จะไปเที่ยวสบายๆหน่อย
อันนี้ก็สวยทำไมอ่ะ
ชีวิต มันสวยแต่มันเดินไกลแล้วมันเหนื่อยมาก
มีน้ำตกสวย
แต่มันก็โอเคนะคือมันเย็นน่ะน้ำก็เย็นแล้วก็ ว้าวอาหารเช้า ของเราวันนี้ แหละได้เลยได้เลย
มีอะไรมั่งอ่ะ
ก็เป็น American breakfast นะคะ
อือหือ
ไส้กรอกแฮมไข่ไข่ข้นอันนี้ของพี่โอ๋สั่งไข่ดาวมีครัวซองมีขนมปังต่างๆมีสลัดมีผลไม้คอนเฟลกน้ำส้มโยเกิร์ตนมแล้วก็ของพี่โอ๋ขาดไม่ได้ก็กาแฟเนาะ
อืม
วันนี้มากิน กาแฟที่ Aroma คาเฟ่ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ที่เขาใหญ่ อันนี้พี่โอสั่ง Yellow Mellow
หมดไปแล้วครึ่งแก้วคืออะไร
หมดแล้วแก้วอร่อยมาก เลมอนของเค้กไทย แล้วก็มีชาบู
ก็จริงๆเป็นร้านเขาเพิ่งเปิดเมื่อปลายเดือนธันวาปีที่แล้วอ่ะ
ไป <laughs> อ้วนไป
พี่บอกว่ากาแฟอร่อย
ชาเค้กก็ใช้ได้นะคะ จริง ว้าว
แต่ถ้าตัวใหญ่เกินไม่แนะนำ แล้วก็จะมีมุมนี้ที่ผมชอบมาก
เฮ้ยนะ น่ารัก